สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้มีแนวทางฮานอยสูตรสองของวันที่ สิบห้า เดือนห้า สองห้าหกสี่ มัดรวมสามนอยสองตัวบนล่างมาแบ่งปันค่ะ ก่อนที่จะไปชมตัวเลขเราจะพาเพื่อนๆไปสรุปแนวทางฮานอยสูตรสองของวันที่ สิบสี่ กันก่อนค่ะ แนวทางฮานอยสูตรสองของวันที่ สิบสี่ แล้วให้เด่นเก้ากับสามวิ่งรูดค่ะ พิเศษออกสี่หกศูนย์กับสามสี่ เข้าเด่นสามค่ะ แล้วก็เข้าสามสี่ตรงๆค่ะ บนหลุดค่ะ แล้วก็ปกติออกศูนย์สี่เจ็ด ของเรามีแต่เก้าเจ็ด อันนี้หลุดค่ะเพื่อนๆจ้า แปดเจ็ดล่างนี่ก็หลุดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยค่ะ วี ไอ พี หกเก้าหกกับเจ็ดสี่ อันนี้ก็หลุดนะคะเพื่อนๆจ๋า ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ให้ด้วยนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะ แนวทางฮานอยสูตรสองของเราวันนี้ให้เด่น เด่นศูนย์กับหนึ่ง เด่นศูนย์กับหนึ่งวิ่งรูดค่ะ ศูนย์ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าค่ะ หนึ่งก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้าค่ะ ที่ขีดเส้นคือเน้นนะคะเพื่อนๆจ๋า ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ